ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะไปบินสำรวจพื้นที่ที่มีการบุกรุกป่านะครับ โดยการไปสำรวจเนี่ยเพื่อจะติดตามความก้าวหน้าของการทวงคืนผืนป่านะครับ ตามนโยบายของคสช.วันนี้ลงไปสำรวจที่เนิน 402 นะครับ เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงชมพูพาน เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีการบุกรุกแผ้วถาง ปลูกต้นยางพารา อายุระหว่าง 2-3 ปีนะครับ รวมพื้นที่กว่า 383 ไร่ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าไปดูพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับ ปรากฏว่าพื้นที่ใกล้เคียง มีการบุกรุกป่ามาแล้วกว่า 5,000 ไร่ เพื่อที่จะปลูกต้นยางพารา บางสถานที่เนี่ยสามารถที่จะกรีดน้ำยางได้แล้ว หลังจากนี้ก็จะมีการแจ้งผลการดำเนินงานให้คสช.ได้รับทราบนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ไปกว้านซื้อที่ดิน แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปบุกรุกแผ้วถาง รวมพื้นที่กว่า 5,000 ไร่บนเทือกเขาภูพาน ซึ่งถือเป็นพื้นที่ต้นน้ำในภาคอีสานด้วยนะ
ค่ะ